วันนี้เราจะเดินทางไปพักผ่อนที่มาดาโฮมจังหวัดราชบุรี สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่มาดาโฮมที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เราออกจากกรุงเทพเวลา ศูนย์เก้าสองศูนย์ สำหรับเส้นทางที่เราเดินทางไปนะครับ ท่านจะเห็นว่าเป็นป่าเขาค่อนข้างจะสวย สองข้างทางก็จะเป็นพืชไร่ของชาวบ้านนะครับ ทางขวามือจะเห็นว่าจะเป็นไร่สับปะรด ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงมาดาโฮมแล้วนะครับ เราจองที่พักเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ บ้านหลังเล็กๆ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็นอนได้สองคนนะครับ มีน้ำอุ่น มีแอร์ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือการถ่ายจากระเบียงหน้าที่พักของเรานะครับ จะเห็นว่าหน้าที่พักเราเนี่ยก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำค่อนข้างจะสวย แล้วก็มีลานให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ ด้านหน้า ตอนนี้ลมเริ่มแรง คาดว่าอีกสักพักฝนคงจะตก เราโชคดีมากเลยนะครับ เข้ามาอยู่ในที่พักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ออกมานั่งรับลมเย็นข้างหน้านะครับ ทานอาหารเที่ยงกัน ซึ่งอาหารเที่ยงเราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี้เอง ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่เทมาจากถุงแล้วก็ต้ม ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ลักษณะคล้ายๆมาม่านะครับ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว เราก็เพิ่มลูกชิ้นไปอร่อยมาก ดูวิวนะครับ สวยงามจับตา เป็นวิวอ่างเก็บน้ำ มีชาวประมงมาหาปลาด้วยพายเรือหาปลา สวยงามมากครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่กางเต็นท์ สามารถกางเต็นท์ได้ดูแล้ววันนี้มีเต็นท์อยู่ประมาณสิบกว่าหลัง ห้องพักก็จะมี เป็นหลังๆหลังใหญ่ก็มีหลังเล็กก็มี หลังที่ผมพักอยู่นี้ก็เป็น หลังเล็กพักได้สอง ถึงสามคน ราคา หนึ่งพัน สองร้อย บาท ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับ เวลาประมาณ สิบหกสี่สิบห้า อากาศลมเย็นสบายฝนเริ่มตก บรรยากาศของการกางเต็นท์ ด้านริม อ่างเก็บน้ำนะครับ ก็คืออยู่ด้านหน้าของที่พักของเรานะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศดีมากนะครับ มีทั้งอ่างเก็บน้ำ แล้วก็มองออกไปไกลๆก็จะเห็นเป็นภูเขา สำหรับราคาการกางเต็นท์นะครับ ก็เต็นท์ละ สามร้อยบาท ก็เฉลี่ยแล้วประมาณคนละร้อยบาทนะครับ ในการกางเต็นท์ ก็จะมีทั้ง ร้านอาหารให้เราสามารถสั่งได้นะครับ เครื่องดื่มอาหารเนี่ยเราสามารถสั่งได้ ในรีสอร์ทนี้เขาจะมีบริการขายให้ทั้งหมด ครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นจุดบริการนะครับ ก็คือทั้งบริการในการ เช็คอินเข้ามา บริการในการ สั่งอาหารเครื่องดื่ม สามารถเดินมาสั่งได้ แล้วก็ สามารถโทรสั่งได้ นะครับ ได้หลายวิธีมี อำนวยความสะดวกทุกอย่าง สำหรับอ่างเก็บน้ำนี่เราก็สามารถที่จะ เล่นกิจกรรมทางน้ำได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเตรียมมาเอง ไม่ว่าจะเป็นเรือชูชีพ หรืออะไรต่างๆที่เราอยากเล่นนะครับ เราก็ต้องเตรียมมาเล่นเอง อ่างเก็บน้ำ ค่อนข้างจะกว้าง สวยงามแล้วก็ลึก เพราะฉะนั้นในการเล่นก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง เป็นพิเศษหน่อยนะครับ ดูแล้วน้ำ นิ่งนะครับ ไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลย เหมาะแก่การเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของห่านนะครับ ที่ทางรีสอร์ทเขาเลี้ยงไว้อาจจะไว้ให้กินหญ้าหรือว่าเลี้ยงไว้ให้ เล่นน้ำให้ แขกที่มาพัก ได้ดูนะครับ ห่านก็มีหลายตัวเหมือนกันครับ สำหรับลานด้านบนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะ ทำเป็นลานจอดรถ เป็นจุดจอดรถจุดที่สองนะครับ ก็จะมีจุดแรกก็คือจอดรถด้านล่าง แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือด้านบนนะครับ เป็นจุดจอดรถ ก็จะมองลงออกไปก็จะเห็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็ภูเขาอย่างชัดเจนสวยงาม แล้วก็ลานด้านบนนี้ก็สามารถที่จะ กางเต็นท์ได้นะครับ ก็มีจุดกางเต็นท์ให้หลายจุด บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ถ้ามีลมก็จะพัดเย็นสบาย จุดกางเต็นท์ก็มีให้เลือกหลายจุด แล้วมีห้องพักที่ทำเป็นลักษณะของ รถนอนนะครับ รถนอนก็มีสีขาวๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ สำหรับตึกที่อาคารที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เป็นบ้านพักก็เป็นบ้านพักของเจ้าของรีสอร์ทนะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ให้เช่านอนนะครับ เป็นบ้านพักของเจ้าของรีสอร์ท บรรยากาศก็สวยงาม อากาศเย็นสบายนะครับ รอบด้านมองออกไปเป็นภูเขา แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นรีสอร์ทที่ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบริเวณด้านหลังของห้องน้ำรวม ห้องน้ำรวมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ ใช้สำหรับผู้ที่มากางเต็นท์นะครับ ใช้เป็นห้องน้ำก็จะห่างจากจุดกางเต็นท์ก็ประมาณ เกือบเกือบร้อยเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่ง ด้านหลังก็จะเป็น สวนยางซึ่งกำลังปลูกนะครับ จะเห็นว่า ต้นยางกำลังขึ้นต้นเล็กๆอันนี้ก็จะมี คนที่กำลังจะ ขับรถไถตัดหญ้าบริเวณสวนยางนะครับ คาดว่าอีกประมาณ ไม่กี่ปีนะครับ พอต้นยางสูงขึ้นมาก็จะ
อาหารวันนี้มีสองอย่าง
อาหารเย็นวันนี้ ตอนนี้เรากำลังจะทำ ยำ เซี่ยงไฮ้
เอ่อ เซี่ยงไฮ้ noodle
อ๋อเซี่ยงไฮ้นูดเดิลบุ๋ย กำลังจะทำยำเซี่ยงไฮ้ ใส่หมูตัวนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใส่หมู แล้วก็มียำเซี่ยงไฮ้ พร้อมกับหมูกระทะเย็นนี้ ท่าทางจะอร่อยแน่นอน
อร่อยเหาะ
อร่อยเหาะแน่นอน อร่อยมาก อันนี้ก็เรียกยำอะไรนะครับ
ยำเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ยำเซี่ยงไฮ้
เป็นไงคะ
อืม
ผ่านไหมคะ
อร่อย แซ่บ
ดูบรรยากาศนะคะ กินแล้วก็ดูบรรยากาศด้วยนะคะ มันจะได้อิ่มอิ่ม
อืม บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังรับ ทิวเขา
มุมนี้สุดยอดมาก
ตอนนี้เราก็กำลังทำการ ปิ้งย่างหมูกระทะ อันนี้เราก็จะเอา อาหารลดความอ้วนมา ย่างก่อนก็คือหมูสามชั้น หมูทำอะไรก็อร่อยจะปิ้งจะย่างจะต้มจะทอด
พวกเดียวกัน
ตอนนี้มี สมาชิกเข้ามากางเต็นท์ใหม่ อีกหนึ่งท่านรู้สึก จะมา มืดเหลือเกินก็อาจจะกางลำบากนิดหนึ่ง แต่ดูแล้วท่าทางสนุกสนานเฮฮากันมาก มาเป็นครอบครัวใหญ่เลยประมาณ เกือบสิบท่าน ตอนนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับ บางเต็นท์ก็ยังไม่ได้ตื่น แต่บางเต็นท์ก็ออกมานั่งกิน กาแฟ ชมบรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นสบายครับตอนนี้ แต่ไม่มีหมอก มีเมฆ เล็กน้อย ดูท่าทางแล้ววันนี้ช่วงเช้า ไม่น่าจะมีฝนตก ตอนนี้ตอนนี้แม่ครัวกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน อันนี้ใส่อะไรบ้างครับเนี่ยต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ใส่เห็ดลงไป
ใส่เห็ดใส่กระดูกอ่อน ใส่มะนาว มีอะไรอีก รูปร่างหน้าตาน่าจะอร่อย อันนี้เป็น อาหาร
Signature
อาหารมื้อเช้าถูกต้องไหมเนี่ย <laughs> อาหารมื้อเช้าเรามาทานตอนประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับ หลังจากทานเสร็จแล้วก็จะ เก็บของเดินทาง กลับกรุงเทพประมาณตอนเที่ยง ตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีมากเลยครับ ฝนตกพรำๆ อากาศเย็นสบาย ข้าวเช้าของเราก็กำลังจะหุงนะครับ ตอนนี้ เป็นหม้อเล็กๆ รับประทานได้ สองถึงสาม คน ต่อมื้อ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับแล้วนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ มีอะไรดีๆสนุกๆก็จะเอามาลงให้ เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเรามีอีกเยอะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ